อบถามคุณวชิรวิทย์ว่าคราบน้ำมันเดินทางไปถึงตรงนั้นหรือยังมีแนวทางการป้องกันตรงนั้นหรือเปล่านะคะ
คุณบุษรินครับคราบน้ำมันยังเดินทางไม่ถึงชายฝั่งบริเวณนี้นะครับผมยืนอยู่บริเวณหาดแม่ลำพึงแล้วก็เป็นรอยต่อของอุทยานเขาแหลมย่านะครับจุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่หลายฝ่ายเป็นห่วงเป็นจุดอ่อนไหวเพราะว่ามีหญ้าทะเลมีแนวปะการังอยู่ในบริเวณนี้ด้วยเหมือนกันที่บอกว่าคราบน้ำมันยังมาไม่ถึงพาคุณผู้ชมคุณบุษรินลงไปในทะเลเลยครับผมในทะเลนี้ผมยังเห็นที่ภาพเห็นตอนนี้น้ำยังใสกิ๊กเลยนะครับแต่ก็คาดว่าจากภาพดาวเทียมจีสด้าและการสำรวจของผมที่ออกไปกลางทะเลเมื่อเย็นวานนี้เห็นได้ว่าคราบน้ำมันก็ใกล้ที่จะมาถึงชายฝั่งแล้วแต่ด้วยสภาพของทิศทางลมสภาพอากาศนะครับที่ลมไม่ได้แรงมากการพัดพาก็อาจจะยังมาไม่ถึงหรือว่ายังมาช้านะครับ ในขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ผมแล้วก็ทีมข่าวไทย PBS ได้เดินทางนะครับติดตามชาวประมงพื้นบ้านกับหลานชายของเขาออกไปหาเรือออกเรือไปหาปลาตามปกตินะครับ ไปเจอกับกลุ่มก้อนน้ำมันที่อยู่กลางทะเล การที่เขานั้นใช้ชีวิตเติบโตอยู่กับทะเลมาทั้งชีวิตนอกจากความเจ็บปวดแล้ว อีกคำถามหนึ่งของชาวประมงที่นี่ก็คือ การฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติคงจะเป็นไปได้อย่างยากลำบากจากบทเรียนที่ผ่านมาไปติดตามจากรายงานครับ เชื่อว่านี่จะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายชาวประมงพื้นบ้านหาดแหลมรุ่งเรืองบ่นไปพลางพร้อมกับออกเรือประมงไปสำรวจอวนปลาหมึกและปูม้าที่วางดักไว้กลางทะเลในวันที่คราบน้ำมันดิบรั่วไหลกำลังพัดเข้าหาชายฝั่ง จุดนี้อยู่ห่างจากฝั่ง3ไมล์ทะเลหรือประมาณ5กิโลเมตรเริ่มพบเห็นคราบน้ำมันแผ่นฟิล์มบางๆลอยสะท้อนกับแสงพระอาทิตย์ตอนเย็น แม้จะไม่ใช่ภาพทะเลสีดำเหมือนอย่างที่เคยเกิดขึ้นเมื่อ10ปีที่แล้วเพราะเป็นน้ำมันคนละชนิดแต่สุวินสิงห์กุลเชื่อว่าผลกระทบจะไม่ต่างกัน
เริ่มไม่ปกติแล้วครับเริ่มมันมีน้ำมันรั่วอีกครั้งหนึ่งนี่ก็เริ่มไม่ปกติเข้าไปใหญ่เลยครับเพราะว่าหนที่แล้วรั่วปี56เนี่ยมันก็ยังไม่ได้ฟื้นฟูอะไรเท่าไหร่นึง แต่นี้พอเกิดซ้ำรอยนี่ผมว่ามันจะหนักกว่าเก่าเพราะมันผลกระทบมันจะระยะยาวนะครับ ทะเลปกติไม่มีคราบน้ำมันครับมัน จะผิวคลื่นมันจะปกติไม่มีคราบมันเหมือนกับน้ำมันที่ว่าเราหยดลงน้ำนะครับ อันนี้มันเริ่มมีน้ำมันมีคราบน้ำมันลอยก็มันเริ่มผิดปกติ จากเดิมนะครับ
ในระหว่างที่ออกทะเลด้านหลังของเขาคือปฏิบัติการเก็บกู้ซากน้ำมัน สุวินหันกลับไปมองด้วยความสิ้นหวังเพราะบทเรียนจากน้ำมันรั่วในอดีตบอกให้รู้ว่าการชดเชยในระยะสั้นไม่คุ้มกับผลกระทบในระยะยาว
รอบแรกการบทลงโทษเนี่ยมันแทบจะไม่เห็นจากหน่วยงานรัฐเลยนะ มีแต่ว่าให้ภาคประชาชนหรือว่าประมงเรือเล็กเนี่ยฟ้องร้องค่าเสียหายเอาเอง การเยียวยาเบื้องต้นก็แค่ 30,000 เขาคิดวันละ1,000ต่อวัน30 วันก็1 เดือน นอกนั้นก็ฟ้องร้องเอาคนไม่ฟ้องร้องก็คือ 30,000 จบ ชุดผมนี่ที่ฟ้องกันเนี่ยก็ตอนนี้ก็ศาลฎีกาแล้ว ศาลฎีกาก็ไม่รู้ว่าจะตัดสินประมาณปลายปีหรือเปล่าก็ไม่รู้
แล้วอันนี้ต้องฟ้องไหม
ก็ต้องดูแผนของบริษัทก่อนกับ ประมงก่อนว่าถ้าตกลงกันได้ ผลประโยชน์หรือว่า ทรัพยากรมันไม่เสียหายมากก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าว่าเขาไม่เยียวยาอะไรก็อาจจะเป็นรูปแบบเดิมการฟ้องร้องค่าเสียหายหรือว่าทรัพยากร ต้องเป็นหลัก ไอ้ค่าเสียหายชดเชยเนี่ยมัน เป็นเศษๆนะเพราะว่าไอ้การทำประมงจริงๆอ่ะมันพึ่งพาตัวเองได้ไม่ต้องหวังว่าไอ้เศษเงินแค่นี้ผมว่าคิดว่าเป็นเศษเงินนะ
อยากให้ฟื้นฟูทรัพยากรมากกว่า
แน่นอนครับเพราะว่าถ้าทรัพยากรดีเนี่ยพวกผมเนี่ย ประมงเล็กๆเนี่ย หากินเนี่ยสบายๆวันละ 3-4 พัน 5,000 เนี่ย ฟุกๆหน่อยก็อาจจะเป็นหมื่น แต่ว่ามัน
สุวินทำอาชีพประมงพื้นบ้านมาแล้ว
ไม่ได้ทุกวัน เพราะว่า
30 ปี
เราไม่ได้ออกทุกวัน
เรียกว่าเกือบจะทั้งชีวิตไม่เคยทำอาชีพอื่น แม้ที่ผ่านมาจะพยายามปรับตัวให้อยู่ร่วมกับนิคมอุตสาหกรรมให้ได้ แต่สิ่งที่เขาสัมผัสได้ก็คือบริษัทที่เข้ามาตั้งในภายหลัง ไม่เคยเป็นฝ่ายปรับตัวอยู่ร่วมกับชาวประมงและทะเล ดูเหมือนว่าชาวประมงจะเป็นกลุ่มคนแรกๆนะครับที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดจากเหตุการณ์น้ำมันรั่วทุกครั้งที่ผ่านมาครับเมื่อวานนี้นะครับภาครัฐหลายส่วนหลายหน่วยงานก็ลงพื้นที่ไปฟังเสียงของชาวบ้านขณะที่ชาวประมงก็คาดหวังนะครับว่าหน่วยงานภาครัฐจะมีความจริงใจในการแก้ไขปัญหาจริงๆครับ วันนี้ที่สมาคมประมงจังหวัดระยองมีการรวมตัวกันของหน่วยงานราชการหลายฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกรมประมงและก็หน่วยศรชลของกองทัพเรือเพื่อรับฟังปัญหาของชาวประมงที่อยู่ในพื้นที่ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบเบื้องต้นหน่วยงานต่างๆชี้แจงว่าสถานการณ์น้ำมันรั่วรอบนี้นะครับมีความต่างจากเมื่อ10 ปีที่แล้วเพราะประเภทของน้ำมันเป็นน้ำมันดิบเบาซึ่งสามารถที่จะจัดการได้ง่ายกว่าครับ ขณะที่นายบรรเจิดล่วงพ้นรองนายกสมาคมประมงพื้นบ้านท้องถิ่นระยองตั้งข้อสังเกตถึงสารเคมีที่ใช้ในการขจัดคราบน้ำมันกลางทะเลในปริมาณมากแม้จะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่จะส่งผลกระทบให้เกิดสารปนเปื้อนในทะเลเข้าไปในห่วงโซ่อาหาร ด้วยก้อนน้ำมันที่จมในทะเลไปเกือบทั้งหมดคือระเบิดเวลาของผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมที่จะอยู่ระยะยาวครับ
หน่วยงานต่างๆบอกว่าได้มีการบริหารจัดการระดับหนึ่งไม่น่ากังวลแล้วโดยการใช้สารสลายคราบ ให้ละลายเป็นอนูไปเลย ซึ่งเลยบอกไปว่าเฮ้ย อะไรที่มันละลายมันหลุดจากสายตาไม่ใช่ว่ามันจะหมดไปใช่ไหม นอกจากหยิบมันขึ้นมานั่นนะคือการจัดเก็บนี่ไม่ใช่การจัดเก็บนี่คือการทำให้หาย ทำให้ล่องหน ถามว่ามันหายไหมมันไม่ได้หาย มันก็ยังอยู่แต่มองไม่เห็น น่ากลัวไหม เรากังวลตรงนี้ แล้วเราก็ไม่มีความรู้ความสามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่า มันจะส่งผลระยะยาวแค่ไหน แต่เรามีบทเรียนครั้งก่อนน้ำมันรั่วที่มีการฟื้นฟูแก้ไขและไม่ชอบที่จริงเลย ส่งผลมาถึงปัจจุบัน10 ปีแล้ว พื้นที่เราที่เคยมีเคยมาเนี่ย มันไม่มีอะไรให้หาแล้ว ประมงพื้นบ้านจาก
ชาวประมงบางคนยังสะท้อนนะครับว่าผลกระทบจากน้ำมันรั่วครั้งนี้เป็นเรื่องเดียวกันกับโครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ที่เชื่อว่าในอนาคตภัยพิบัติทางทะเลที่เกิดจากอุตสาหกรรมจะเกิดซ้ำอีกดังนั้นข้อกฎหมายและบทลงโทษควรเข้มข้นมากขึ้นขณะที่โครงการขนาดใหญ่ก็จะมีการถมทะเลสร้างเขื่อนสร้างถนนเลียบชายทะเลในพื้นที่ก็จะกระทบกับวิถีชีวิตของชาวประมงซ้ำอีกครับ ขณะที่นายเสรีเรืองล่า ประมงจังหวัดระยองเป็นตัวแทนของหน่วยงานภาครัฐชี้แจงกับชาวบ้านว่าจะนำข้อเสนอและเสียงสะท้อนที่ได้เข้าสู่คณะกรรมการที่สามารถตัดสินใจรวมทั้งตลอดสัปดาห์นี้ก็จะมีการสำรวจทรัพยากรทางทะเลของศูนย์วิจัยประมงเพื่อเป็นข้อมูลที่ใช้อ้างอิงด้านผลกระทบของสัตว์น้ำโดยเชื่อว่าธรรมชาติจะสามารถฟื้นฟูตัวเองได้ครับ
คุยกัน เดี๋ยวก็รับฟังปัญหาแล้วก็เดี๋ยวอาจจะไปนำเสนอผู้ใหญ่ว่าเนี่ยได้รับเสียงสะท้อน จากกลุ่มชาวประมงทั้งพาณิชย์ทั้งพื้นบ้านเนี่ยในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาประมวลข้อมูลไป ให้เสียงสะท้อนของพวกเรานะครับ อาจจะ มันจะแรงมากแรงน้อยเนี่ย ก็แล้วแต่ว่ามันจะมีน้ำหนักที่เราพูดคุยกันเนี่ยมากน้อยขนาดไหนแต่ก็เป็นผมก็เห็นใจนะครับในเรื่องของ ผลกระทบที่มันอาจจะเกิดมาในอดีตนะครับมันอาจจะฟื้นฟูขึ้นมาแล้วหรือยังแล้วมันเกิดขึ้นมาอีกเนี่ยครับเราก็จะแก้ปัญหากันยังไงในอนาคต
เหตุการณ์น้ำมันรั่วที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับแม้จนถึงวันนี้หลายภาคส่วนยังคงนับถอยหลังให้คราบน้ำมัน จะเข้ามาถึงฝั่งเมื่อไหร่ทุกคนยังคงรอดูอยู่นะครับแต่ว่าผลกระทบก็ได้เกิดขึ้นแล้วนะครับเมื่อน้ำมันยังคงรั่วไหลแล้วก็อยู่ในกลางทะเลซึ่งมีอวนชาวประมงพื้นบ้านอยู่ในพื้นที่บริเวณนั้นด้วยเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับคงจะเป็นอีกครั้งสำคัญที่จะพิสูจน์บทบาทการแก้ปัญหาของภาครัฐแล้วก็พิสูจน์การบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังกับบริษัทที่ก่อมลพิษด้วยครับ
คุณวชิรวิทย์นะคะอยู่ในพื้นที่แล้วก็ฟังเสียงสะท้อนของชาวประมงในพื้นที่มาด้วยนะคะคราวนี้มาลอง